มันไหนนั่นมันลงไปเมื่อกี้เนี่ยเอาลูกมานอนแล้วมันไปดูละ
เข้ากับอันขนมมื้อเช้าอยู่
เอา แล้วกินตัวไหนเข้ากับคน
เออขนมมันอยู่
ส้มตำค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามเที่ยงค่ะ บรรยากาศยามเที่ยง ตำโคราชตำป่าโคราชตำลาวหมูยอตำข้าวโพด มีหลายตำจ้ะพี่น้องจ้า มีผู้ตำจ้า
โอ้ยนอนลงตายกูลืมเงินค่าขนม โทรก็บ่รับ
อันนี้แหนมหยังคะคุณป้า
ก็สินอนเลย
ฮะ
อันนี้หมูบ่จ๊ะ อันนี้
หมูยอในไอ้นี่ไอ้ข้าวต้มหมู
อ๋อ
ข้าวต้มหมูแซ่บนะ
ค่ะ
ลองเอามาขาย ป้าหมอนแท้
มาจะใช้ดิ
ไปกำลัง
เผ็ดหวานจ้า ไม่อย่างอันเขียวๆคะคุณป้านี่
ไอ้นั่น
มะพร้าวบ่
ไอ้นั่นมะพร้าวมะพร้าวแก้ว
อ๋อ
มะพร้าวแก
เอ้อ
ว
มาเอารถ
โอ้ ยบอกกระดกกระโดดเลย ฮ้อนไปสั่งกระดกกระโดดโลกสิแตกอีเฝ้ากินได้พี่น้องเอ้ย
อืม อืมฮ้อนคักเนาะค่ะ
โลกแตกบ่ได้กิน โย้ย
ตาน่ะส่วนเดี๋ยวตำบักม่วงฮะบ่เห็นเดียวจักเทื่อบ่ว่า
มะม่วงก็มีบ่อึดบ่ยา
เพิ่นสิเมื่อเลยเด้
บ่อึดบ่เยอะ
ไป
มาดามสุ่ย
ตำลาวกุ้งสด
ลืมเงินเดบิ้งเนี่ยโทรก็บ่รับมันก็บ่รับเลย
โอ้ยปาดว่า เรื่องหลายแท้
โอ้ ที่กูจะโทรนี่
โทรเขาบ่รับบ่คือบ่ได้ยินเสียงเขาโทรศัพท์
ว่าเอาโทรมาดังแต่งแต่งแต่ง
โอ้สงสัยเขา
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะ โอ้ปลาแดกหอมขนาด
วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จนติดแงกอยู่บ้าน
งัวงัวงัว
งัวงัวงัว มันติดอยู่บ่
เออ
จะไปส่งมาหาข่อยบ่ซะ
โทรน่ะเนาะโทรมาก็
น้ำแข็งมาแล้ว โอ้ย ลืมเอาอันนั้นมาให้ กระสอบ คนละเจ้าบ่เนี่ย
พระเจ้าลืมแล้วค่ะเอาโทรมาโทรไป ทิ่มไว้ในเฮือนตั้งหลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เก็บของออกแน่สัตว์ของหลายๆอยู่ แต่ว่าปูบ่ต้องเก็บออกเด้อเทกบมันเลย จ้าปูแม่สิดองแม่สิค้นหาเอาเองเนาะ ถ้าดองสิค้นหาเอาเองเนาะเพราะว่าจะกบน้ำแข็งไว้
มันมีเค
ก็บอกให้เอาละแก โอ้ยบริการเราเดี๋ยวนั้น